ขอให้จิตญาณทั้งหลายในทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชั้นทุกภูมิภาคทิพ์ภาคหยาบทั้งหมดนั้นสิ้นตั้งแต่เอเวจีมหานรกจนถึงพรหมโลกรวมถึงเขตแดนเสนการใช้กรรมในทุกๆเขตแดนเราสัมภเวสีทั้งหลายน้อมใจขอขอมากรรมโดยพร้อมเพียงกันนะโมตาาัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตาาัสสะภะคะวะโตอะระหะโต,โต,โต,โตสัมมาสัมพุทธะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรนังัจฉามิธรรมังสรนังคัจฉามิสังฆังสรนังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรนังัจฉามิทุติยัมปิธรรมังสระนังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรนังคัจฉามิ ตตทยัมปิพุทธังสนานังคจฉามิตตทยัมปิธรรมังสนานังคจฉามิตตทยัมปิสังขังสนานังคดฉามิขอนอบน้อมองค์มหาบรารมีทุพระองค์บบทบบรงเป็นประธานกำเดยดได้ได<ม>ที่หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลายาได้เคยหยาบคายหยาบกร<น>ะด้า <juna> ง ปฏิเสธปฏิฆะดูถูกเหยียดหยามดูหมิ่นดูแคลนเคยทำร้ายทำลายย่ำยีบีทาต่อพระศธรรมต่อพระศาสนาต่อองค์มหาบารมีต่อองค์คุณเบื้องสูงต่อผู้โปรสัตว์หน่อเนื้อพุทธางกูลทั้งหลายเคยดื้อรันดื้อดึงด้วยทิฏฐิมานะ ต่อคำเตือนคำสอนขององค์มหาบารมีทั้งหลายอย่างสุโดโต่งอย่างหัวชนฝาหลงเอาแต่โลกียววิสัยเอาแต่ทิฏฐิความเชื่อความเห็นความหมายของตนเป็นประมาณในการใช้ชีวิตไปตามกรรมกรรมที่เคยผิดต่อคุณศีลคุณธรรมทั้งหลายผิดต่อพระาศาสนา ผิดต่อพระสัศธรรมทั้งหมดทั้งสินงส้น,น,นการมที่เคยนำพาผู้อื่นให้หลงวกวน,วกวนอยู่ในความมืดมนแห่งสังสารวัตทั้งหลายในความหยา,กา,ายบกระด้างแห่งพฤติกรรมทางกายวาจาใจทั้งหลายการมที่เคยยินดีพอใจลุ่มหลงมัวเมาเคยใช้อำนาจวาสนาบารมี ในการส่งเสริมการกระตุ้นการค้าขายให้บริการเคยชักชวนเคยบีบบังคับเคยเอื้ออำนวยผู้อื่นหรือเป็นเหตุให้ผู้อื่นต้องหลงตอกย้ำบกวนหมกมุ่นในการรู้การเห็นการนึกการคิดในจินตนาการปรุงแต่งทั้งหลายในการมาราคะทั้งหลาย ในโลกีสุขโลกียวิสัยทั้งหลายในอารมณ์กรรมทั้งหลายในจริตราคะทั้งหลายในกรรมมนุษย์ทั้งหลายในผัสสะอตนฉาทั้งหลายในความเห็นความหมายทั้งหลายในรูปรดกลินเสียงสัมผัสและรรมารมณ์ทั้งหลายกรรมที่เคยหลงยินดีพอใจหลงยึดติด หลงมัวเมาในวัตถุสิ่งของทั้งหลายในรูปธรรมนามธรรมทั้งหลายความหลงไหลในความสวยงามแห่งรูปกายของตนในคตินิยมในค่านิยมในอุดมการทั้งหลายในสุรายาเมาของมึนเมาและสิ่งเสพติดทั้งหลาย อบายมุกทั้งหลายการพนันขันต่อทั้งหลายในความสนุกสนานเพลิดเพลินทั้งหลายในความแปลกใหม่ความวิปริตผิดเพี้ยนทั้งหลายในความสวยงามยั่วยุยนใจทั้งหลายในความสุขความสบายทั้งหลายอารมณ์จมแช่แห่งความรู้สึกทั้งหลายความหลงไหลมัวเมา ในการเสพสังวาสเสพเมถุนทั้งหลายการที่เคยเกี่ยวพันในเรื่องชู้สาวรักสามเศร้าทั้งหลายการที่เคยแอบอ้างองคุณเพื่อผลประโยชน์แห่งตนและพวกพ้องโดยมิชอบการที่เคยแอบเบียดบังช่อชนคดโกงวัดวาศาสนาทั้งหลาย กรรที่เคยใช้กําลังใช้ที่พลแห่งตนในการข่มขู่บังคับขืนใจผู้อื่นในการหาอยู่หากินในการหลอกลวงผู้อื่นในการค้าขายยาเสพติดการค้าทาสค้ามนุษย์ทั้งหลายการใช้แรงงานผู้อื่นอย่างไม่เหมาะไม่ควรการใช้รูปแบบหน้าที่ของตน <t ansen> ใ, <inhib itor> ในการเบียดเบียนในการหาผลประโยชน์โดยมิชอบ,ชชอบต่อพระศาสนา,ศา,ศาหรือเคยเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับสิ่งต่งตางๆเหล่านี้ทั้งหลายไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อ,กกม,อ,อ,อมก็ดีกรรมทั้งหลายทั้งปวงอกุศลกรรมที่ได้กล่าวมาแล้วหรือยังไม่ได้กล่าวถ<า>ึงก็ดีจะกระทำด้วยตนเองก็ดี หรือใช้ให้ผู้อื่นกระทำแทนก็ดีทั้งทางตรงและทางอ้อมในทุกกรณีกรกรมในทุกลักษณะกรมกร,กะกรมที่เคยทำให้ตนเอง,เเองและผู้อื่นทั้งหลายต้องหลงมัวเมาในการมาคุณการมารมความติดเนื้อต้องใจในอำนาจบาดใหญ่ในโลกยสุขทั้งหลาย และไกลห่างจากห่างจากพระศาสนาไกลห่างจากพระสศธธรรอย่างความมืดมนแก่สังสารวัตรแห่งสรรพสัตว์ทั้งหลายมูเหล่าข้าพเจ้าทั้งหลายได้สำนึกผิดแล้วขอองค์มหาบารมีทั้งหลายทรงได้โปรดยกโทษและอโหสิกรรมให้แก่มูเหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอให้กรรมทั้งหลายพึงเป็นโหสิกรรมนับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไปหากเกิดในภพหนึ่งชาติใดก็ตาม<ผ>าก็ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายจงอย่าเป็นผู้ที่หลงไหลมัวเมาในสิ่งต่างๆทั้งหลายดังที่กล่าวมาแล้วหรือยังไม่ได้กล่าวถึงก็ดีขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ไกลห่างจากสิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านี้และขอให้เป็นผู้ที่ตรงต่อพระสศธรรมอย่างสมุดเฉดเด็ดขาดไม่ลังเลหวนไหวต่อสิ่งใดและข้าพเจ้าทั้งหลายขอประกาศสลาประกาศถอนความหลงตั้งเอาความหลงยึดติดกตินิยมค่านิยมความหลงพึงพอใจ ในการรู้การเห็นการรู้การเห็นการนึกการคิดในจินตนาการปรุงแต่งทั้งหลายในภาษาอัตนะทั้งหลายในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสทั้งหลายในความอยากความกระหายทั้งหลายในโลกี้สุขโลกียวิสัยทั้งหลายในการมาราคะในอารมณ์กรรมในการมนุษย์ใส ในจริตราคะทั้งหลายในอารมณ์ความรู้สึกทั้งหลายในความติดเนื้อต้องใจในกรรมคุณหรือกรรมรมทั้งหลายขอประกาศสลาประกาศถอนความพึงพอใจความคลั่งไคล้ไหลหลงในรูปลักษณ์แห่งตนในบุคคลอื่นทั้งหลายในความสวยงามยั่วยวนใจทั้งหลาย ในวัตถุสิ่งของในรูปธรรมนามธรรมทั้งหลายลในสุราย,ยาเมาสิ่งเสพติดทั้งหลายความละโมบในทรัพย์สมบัติความหรูหราฟุ่มเฟือยทั้งหลายความสุขสบ,บายความสนุกสนานเพลิดเพลินทั้งหลายหมเหล่าข้าพเจ้าทั้งหลายขอจดใช้นี่เวนี่กรรมทั้งหลาย ด้วยทิวาสนาบาร,รมีรรที่มีต่อพระสัจธรรม,รรมที่มีต่อองค์มหาบาร,รมีทั้งหลายออขอช er yes. ดเชยชดใช้ด้วยความขี้คลายสว่งสววางสวัสวยในพระสัจธรรมด้วยการบวชการสละด้วยการเกื้อกูลต่อภาษศาสนาและสิ่งดีงามทั้งหลายที่เคยกระทำมาในทุกภพทุกชาติ และขอชดเชยชดใช้ด้วยมหาสังฆทานทั Mason, Islamic, ancient, e. ้งหลายที่เคยกระทำมาทั้งหมดทั้งสิ้นตลอดจนถึงการโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีทั้งหลายที่มีมานับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันในทุกการทุกกับทุกพุทธันดรขอให้เจ้ากรรมในเวรทั้งหลาย ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหลายและสรรพสัต์ทั้งหลายในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิพึงมีส่วนในทั่วกันไปตลอดกาลนานเถินอโหสีอโหสีอโหสีโสโสโสมาหยดน้ำหน่อย ทังบ้านเนะี่ยให้ทุกหมูเราชั้นภูมิพม,ม,ม,มีส่วนในทั่วกันไปตลอดการเนิน